ไปต่อไม่ไหว เกินจะต้านประกาศเลิกกิจการอิชิตัน กรุ๊ป อิชิตัน เพาเวอร์ บริษัทอิชิตัน กรุ๊ป จำกัด มหาชน ประกาศการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับการปิดตัวของบริษัทในเครือ อิชิตัน เพาเวอร์ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่อิชิตัน กรุ๊ปถือหุ้นทั้งหมด โดยมีมติอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการบริษัท ในการประชุมครั้งที่ หก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา การเลิกกิจการของอิชิตัน เพาเวอร์จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป และจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเคร่งครัด สิ่งสำคัญที่ควรทราบคือการยุติการดำเนินงานของอิชิตัน เพาเวอร์ในครั้งนี้ ไม่ได้มีผลกระทบต่อธุรกิจหลักของอิชิตัน กรุ๊ป เนื่องจากบริษัทอิชิตัน เพาเวอร์ไม่มีการดำเนินงานเชิงพาณิชย์ในปัจจุบัน การปิดตัวของบริษัทย่อยนี้จึงไม่กระทบต่อการดำเนินงานและฐานะการเงินโดยรวมของอิชิตัน กรุ๊ป นอกจากเรื่องการเลิกกิจการของอิชิตัน เพาเวอร์แล้วอิชิตัน กรุ๊ป ยังรายงานผลประกอบการของบริษัทในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเติบโตที่น่าพึงพอใจ บริษัทมีรายได้จากการขายรวมถึง หกพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ยอดขายในประเทศมีการเติบโตเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในกลุ่มผลิตภัณฑ์ยอดนิยมเช่นชาพร้อมดื่มชาสมุนไพรและน้ำด่าง ซึ่งได้รับความนิยมและยอดขายเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามบริษัทได้รายงานว่ายอดขายต่างประเทศลดลงถึง ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สาเหตุสำคัญมาจากปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการผลิตเพื่อการส่งออก และปัญหาค่าเงินบาทที่แข็งตัวขึ้นซึ่งส่งผลให้ยอดขายในตลาดต่างประเทศลดลงอย่างเห็นได้ชัด สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอิชิตัน เพาเวอร์ บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีการปรับเปลี่ยนประเภทธุรกิจหลายครั้งเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ตลาดและแนวโน้มธุรกิจ จนกระทั่งล่าสุดในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทได้เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น เจ็ดสิบหก ล้านบาท ก่อนจะมีการประกาศยุติการดำเนินงานในที่สุด